โอเคครับก็สวัสดีพี่ๆนะนะเหมือนเดิมนะครับ คลิปที่แล้วผมรีวิวเป็นงานบ่วงเดี่ยวสามสิบเอ็ดหลักนะครับส่วนชุดนี้ผมจะมารีวิวเป็น บ่วงผีเสื้อนะครับ สิบห้าหลักสามสิบบ่วงนะครับ บ่วงผีเสื้อก็จะเป็นประมาณนี้มันจะเป็นบ่วงคู่นะครับบ่วงผีเสื้อนี่ หนึ่งหลักก็จะมีสองบ่วงนะครับแต่ถ้าเป็นบ่วงเดี่ยวก็หนึ่งหลักก็จะมีแค่หนึ่งบ่วงนะครับ จะประมาณนี้ดูง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นบ่วงคู่หรือเป็นบ่วงผีเสื้อนี่เองนะครับ วงกว้างนะครับวงกว้างของบ่วง วงกว้างอยู่ที่ห้านิ้วนะครับใครที่อยากได้เล็กกว่านี้ก็ก็สั่งได้นะครับ หรือใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ก็สั่งได้ อยากได้แบบไหนก็สั่งได้นะครับตามนั้นเลย รายละเอียดงานก็ เอ่อเหมือนเดิมนะครับ สายเมนก็จะเป็นหนังถักลายกระดูกงูนะครับสีน้ำตาลขนาดหนึ่งมิลนะครับดิ้นให้ตายก็ไม่ ดิ้นให้ตายก็ไม่หลุดไม่ขาดนะครับ เหนียวอยู่นะ นี่ครับ หลักก็จะเป็นหลักสแตนเลสแท้นะครับ เอ่อเจียแล้วขัดเนียนๆไม่มีสากแน่นอน เอ่อการขัดให้เนียนข้อดีของมันก็คือว่ามันไม่ถูกับกับกับสายสายเมนเนี่ยตรงนี้ครับถ้ามันถูมันเสียสีกันสายเมนจะขึ้นขุยนะครับทีนี้พอใช้งานไปเรื่อยๆก็อาจจะมีการขาดเกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเราเจียแล้วขัดให้เนียนๆนะครับจับแบบนี้เนี่ยลื่นเลยนะครับนี่ลื่นเลยนะครับไม่มีสากแน่นอนนะครับเจียแหลมๆมันก็จะ หมดปัญหากับกับ หลักที่มันถูกับสายเมนนะครับตรงนี้ก็หมดปัญหาเลยนะครับใช้งานยาวๆ เชือกพันหลักก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิมนะครับเป็นไนล่อนย้อมสีน้ำตาล เพราะว่ามันเอ่อ มันกลมกลืนกับกับกับใบไม้นะครับกับใบไม้พวกใบใบไม้แห้งอะครับประมาณนี้ฤดูต่อไก่นะครับ นี่ เอ่อตีเกลียวบนล่างนะครับงานตีเกลียวบนล่างหยอดกาว ไอ ตรงมัดสายเมนตรงเนี้ยผมไม่เน้นหยอดกาวนะครับห้ามหยอดกาวนะตรงนี้ แต่หยอดกาวก็คือหยอดตรงตรงหลักนะครับที่เราเอ่อพันหลักแล้วเราก็ต้องหยอดไว้อยู่นิดหน่อยนะครับ หยอดข้างบนหยอดข้างล่างนะครับ ไอ้หลอดเอ่อหยอดก็หยอดตรงนี้นะครับในส่วนข้างล่างก็หยอดประมาณนี้แล้วก็เอามาขึ้นสายเมนนะครับส่วนสายเมนที่ผูกห้ามหยอดนะครับ จุดที่คลื่นของผมทุกชุดนะครับจุดที่ผมไม่หยอดสายเมนเลยไม่หยอดกาวร้อนเลยก็คือว่า ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับคือการผูกสายเมนหนึ่งจุดห้ามหยอดนะครับ เวลาใช้ไปนานๆมัน เวลาหยอดกาวร้อนนะครับมันจะแข็งแล้วพอเราใช้ไปนานๆนะครับ มันทำให้เชือก มันแข็ง พอมันบิดมันเบี้ยวคือไก่มันดิ้นอะไรไปยาวๆนานๆไปก็อาจจะเป็นขาดหรือหักได้ตรงนี้นะครับห้ามหยอดแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ ตรงต่อไปเอ็นนะครับ ตรงนี้ห้ามหยอดเด็ดขาดเลยนะครับ ห้ามหยอดเด็ดขาด เพราะว่าสาย พี อี เนี่ย เวลาเจอกาวร้อนมันจะแข็งนะครับ จะแข็งตัว ทีเนี้ยพอมันติดไก่ แล้วไก่มันดิ้นแรงนะครับ ทั้งบินทั้งดิ้น เอ่อ พี อี อาจจะใช้ไปนานๆพอมันแข็งมันเปราะ อาจจะมันหักได้นะครับ ถ้าเราหยอดกาวร้อน ไอ้ที่เข้มๆเนี่ยผมไม่ได้หยอดกาวร้อนนะครับ อย่าเข้าใจผิด ผมดึงให้เนียนแค่นั้นแค่นั้นเองครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมใช้เป็นห่วงเล็กด้วยนะครับ เป็นวงเล็ก ถ้าต่อปลายเอ็นตรงนี้ไม่เนียน เอ่อทองเหลืองบัวบวงทองเหลืองเนี่ยครับ จะมาจะไม่รูดไม่มามันติดขัดแงกอยู่ตรงเนี้ยครับ ไม่ไปเลยนะ นะ พี อี ก็ใช้เป็นห้าสิบปอนด์นะครับ พี อี ห้าสิบปอนด์ตีเกลียวสองชั้นเป็นตีเกลียวก็เป็นหนึ่งร้อยปอนด์ดิ้นนะครับ ขาขาดก็ไม่ก็ไม่ไม่ขาดครับ ขาไก่อาจจะขาดก่อนครับ เอ็นที่ใช้ก็เป็น เอ่อ ยี่ห้อเหยี่ยวเหลืองนะครับ เป็นเซียฮอก เป็นของเยอรมันนะครับ ดีดเด้งดีนะครับ เอ็นลื่นลื่นมากนะครับ ตัวนี้ ถือว่าเท่าที่ผมใช้ใช้ใช้เอ็นมานะครับ ตัวนี้แบบดีที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่ผมเคยใช้มานะ เอ็นตัวนี้ แล้วก็ราคาแพงกว่ากว่ากว่ายี่ห้ออื่นด้วยนะครับ งานก็จะประมาณนี้รายละเอียดบ่วงอยู่ห้านิ้วอย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้เป็นชุดสิบห้าหลักสามสิบบ่วงนะครับ ถ้าเอาไปล้อมไก่ ผมแนะนำเป็นสี่สิบหลักไปเลย เอ้ย เอ้ยยี่สิบหลักไปเลยนะครับสี่สิบบ่วงนะครับ จะล้อมไก่ได้พอดีเลย แต่ถ้าสามสิบล้อมได้ไหมล้อมได้นะครับ แต่ว่ามันมัน อาจจะไม่เต็ม มันอาจจะแคบไปนิดนึงนะครับ ถ้าใครอยากได้วงเล็กกว่านี้ อาจจะเป็น สี่จุดห้า ก็สั่งได้ ห้า นิ้วก็สั่งได้นะครับ หรือ ห้าจุดห้า ก็สั่งได้แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนผมผมทำเป็นมาตรฐานนะครับ ดักทางก็ได้หรือว่า ใครที่ชอบดักทางก็เอาไปดักทางก็ได้ ใครที่ชอบเอาไปล้อมไก่ก็วงห้านิ้วก็พอดีนะครับ แต่ถ้าเขาแต่ถ้าใครที่เอาไปล้อมไก่ ถ้าเป็นวง สี่จุดห้า ผมมองว่ามันมันมันเล็กนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นห้านิ้วโอเคครับ ไปวัดไปวาได้เลยนะครับ รังเก็บก็อยู่ข้างในยังไม่ได้เอามาใส่นะครับ อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จแล้วก็รีวิวให้พี่ๆนะได้ชมกันนะครับ คลิปที่แล้วผมรีวิวเป็น บ่วงสามสิบเอ็ดหลักเป็นบ่วงเดียวนะ ชุดสามสิบเอ็ดหลักนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นผีเสื้อสิบ สิบห้าหลักสามสิบบ่วงนะครับ ส่วนคนที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สายแหกพรรษานะครับ รีวิว อันที่จริงก็ต่อได้ทั้งปีนะครับ ไก่แต่ ช่วงต่อช่วงเข้าพรรษามันไก่มันไม่ค่อยไล่นะครับ มันเป็นคอดำอยู่นะ ก็ช่วงนี้ก็แต่ตัวนี้ก็เริ่มเห็นกันแหกแหกพรรษาแล้วครับ ก็เริ่มก็เลยมารีวิวให้ดูนะครับ ใครมองหาก็สั่งได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่างเดิ๊บครืนหมานด้วยนะครับผมสวัสดีครับมันมาทุกชุดครับผม